สวัสดีกันด้วยนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมนะครับที่ คิดว่ามีคนเล่นกันเยอะหรือเปล่านะฮะคือเกมนี้มีชื่อว่า Robocraft นะครับ เออ Robocraft อะไรครับครับกูเล่นหมดนะครับตั้งแต่ Minecraft แล้วนะ อ่าแล้วมันเป็นเกมเหลี่ยมนั่นไงผมชอบยกเป็นล้อใช่ไหม พื้นก็สี่เหลี่ยม แถมมีเป็นบล็อกเลย ซึ่งอันที่จริงแล้วผมชอบเล่นเกมแบบแบบ เป็นยาน ยิงกันอะไรอย่างนี้นะรถถังยิงกันแม่ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ เนี่ยครับมีคนขับด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับหายไปไหนวะ อะ ไม่มีคนขับนะฮะ และนี่ก็คือยานเอ้ยไม่ใช่เป็นเอ่อ เป็นรถของผมเองนะครับเป็นรถที่ผมซื้อมาแพงนะครับ ไม่ได้ซื้อมาหรอกกูซื้อบล็อกมาทำ เราจะมาดูนะครับว่าผมนะครับจะเล่นได้เกมนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับเราไปดูกันเลยครับ เอ้ยเดี๋ยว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  เอ้าวไอสัตว์กูลืมกูลืมอีกอันนึง โอ้ตายแล้ว
เราจะมาเริ่มกันใหม่นะฮะ เราจะดูซิว่า ยานของเรานะครับ รถของเราจะดีแค่ไหนเอะอะอะไรก็ยานขึ้นมา
The title of Petroleum Cable has begun.
ถ้ามึงจะซุ่มยิงกูขนาดนี้นะ อุ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บใครยิงกูอยากให้รู้นะมึง นั่นไงกูเห็นแล้วไม่ต้องมาเนียนอันแน่ โอ้ยโอ้โห กูได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะเฮ้ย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  เฮ้ย จะยิงกูโอ้โห เฮ้ยชิบหายโอ้โห เฮ้ยอืม โอ้โหดูมันยิงดูมันยิงดูมันยิงอือหือ เฮ้ยใจเย็นๆดิวะโอ้โห โอ้โหสวัสดีเพื่อน รถสวยนะเนี่ย โอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ รอก่อนรอกูแป๊บไม่ได้คนเราต้องกดกันอย่างนี้ แหมเอ็งโดนกูแน่กูมาแล้วพระเอกมาแล้ว มาเลย ต้องได้ตายหากับอีกตัว ยังเหรอ โอ้ โอ้ รู้สึกว่าจะไม่มีหมอเลยนะฮะ ไม่มีหมอเลย อะอะอะไรตะกี้อะไรตะกี้อะไร ตายทีมเราตายไปสองครับโอ้โหทีมมันเหลือตัวเดียวครับ อ๋อเป็นแค่เอ่อ เป็นแค่ท่อนะครับ ไม่มีอะไรมาก อ้าวชนะแล้วครับโอ้โหน่ายินดีอย่างยิ่ง โดยที่กูไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นรถที่โคตรมีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่ผมเคยสร้างมันมาเลย โดยที่มันค่อนข้างที่จะเอ่อทำหาอะไรไม่ค่อยได้นะฮะโอ้เชิดกูพิมพ์อะไรอยู่ไม่ไม่โอ้ ตายซะมึง ถ้ามึงจะลุกกระทืบกูโอ้เชิด กูพิมพ์อะไรอยู่ ไม่ ไม่โอ้ ตายซะมึง ถ้ามึงจะลุกกระทืบกู